ผมก็ไม่รู้ว่านี้คุณจตุธรเขามีแผนงานแต่เคยบอกเขาก็อยากจะรวมตัวคนไทยนะครับ นะในเรื่องของการว่าที่วันนี้ การต่อสู้ ท้ายสุดก็ได้ นักการเมืองมาบริหารประเทศแล้วก็ วนอยู่เวียนอยู่ในเรื่องเดิมๆนะครับ ผมก็เห็นด้วยครับแต่วันนี้ใครนะครับ ที่จะรวมคนไทยด้วยกันได้นะครับ ผมเห็นนะเอา ไล่ ทักษิณไปก็ได้อภิสิทธิ์ไล่อภิสิทธิ์ก็ได้ ยิ่งลักษณ์ไล่ยิ่งลักษณ์ก็ได้ประยุทธ์ก็เหมือนเดิมอ่ะ ผมก็เห็นนักการเมืองหน้าเดิมๆอยู่ในสภาเต็มไปหมด แล้วไม่รู้อย่างนี้จะเอายังไง ใช่ไหมครับ สมัยก่อนอ่ะคุณ สนธิไล่ทักษิณใช่ไหม คุณตู่ไล่อภิสิทธิ์กปปสไล่ยิ่งลักษณ์ ตอนนี้ เยาวชนปลดแอกไล่บิ๊กตู่ แต่คนที่อยู่ในสภานั้นไม่เคยถูกไล่เลยนะก็คือหน้าเดิมๆทั้งหมดเลย ผมก็เลยรู้วันนี้พวกเรากำลังสู้เพื่ออะไรกันนักหนาวะเนี่ยนะ ใช่ไหม สู้เสร็จจบปุ๊บใครว่าจะได้มาก็ไอ้หน้าเดิมอีกแล้ว นะครับ เราได้รัฐธรรมนูญมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งอ่ะ แต่เราก็ไม่เคยรักษามันก็ไม่รู้รัฐธรรมนูญฉบับไหนดีที่สุดนะ เขียนมายังไงนะ มันก็ได้นักการเมืองเหี้ยๆเหมือนเดิม ใช่ไหมครับประชาชนก็ไม่เคยได้อะไรเลยจากรัฐธรรมนูญ อืม นั้นผมเลยบอกเฮ้ยวันนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย มันอยู่ที่คุณภาพของคน นะครับ ใช่ไหม มีคนบอกเด็กไม่มีทางชนะหรอก มันก็เป็นคำพูดที่ ตื้นเขินไปหน่อยนะ เด็กๆชนะอยู่แล้วนะ มีคนบอกเด็กๆไม่ชนะผมว่าเด็กๆชนะอยู่แล้ว ยังไงก็ชนะครับ เพราะว่าเด็กๆอายุเขายาวกว่านะ ใช่ไหมครับ ไอ้คนแก่ๆเดี๋ยวก็ตายครับ ตอนนี้คุณยังรักษาอำนาจไว้เดี๋ยวไม่นานคุณก็ตาย ใช่ไหมครับ เด็กๆก็เกิดขึ้นมาใหม่ทุกวันทุกวัน วันหนึ่งเขาอาจจะติดคุกอยู่ไม่นานเขาก็ออกจากคุก ใช่ไหมครับแต่พวกแก่ๆนะ อาจจะ ไม่ได้แพ้หรอกครับตายก่อน ยังไม่ทันแพ้ก็ตาย นั่นคือการแพ้แพ้ต่อสังขารนะครับ ส่วนเด็กๆเนี่ยเขาชนะชนะเพราะเขามีอายุที่ยาวกว่า ชนะด้วยอายุ คนแก่ ก็ตายก่อนครับ ท้ายสุดก็ มันต้องเปลี่ยนแปลงสักวันหนึ่งครับ แต่ว่าแน่นอนนะในการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้มีอะไรได้มาอย่างง่าย มันก็ต้อง ต่อสู้ช่วงชิงมา แต่วัยอย่างผมเนี่ยวันนี้ ผมสู้ก็ได้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้อยู่ดูความสำเร็จหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะได้อยู่เห็นชัยชนะหรือเปล่า ใช่ไหมครับ แต่ก็สู้นะไม่ใช่สู้ไม่ใช่ว่าผมไม่สู้นะผมก็ยังสู้อยู่ แต่ก็สู้ในแบบของผมนะ สู้ในแบบของคนที่ ในวัยของผมนะ เด็กๆเขาก็สู้ในแบบของเขานะ มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่เรามีเป้าหมายเดียวกัน ผม ผมเคยฟังเด็กๆเขาพูดนะแรกๆเนี่ยผมบอกแล้วใครใครก็คงรู้นะถ้าคนที่ติดตามผมมานานๆผมเป็นคนที่ไม่ได้ดัดจริตอ่ะ ผมไม่ชอบผมก็ด่า นะ แต่ถ้าผมเข้าใจผิดผมก็พร้อมจะขอโทษ แล้วผมก็พร้อมจะเปลี่ยน นะแต่ก่อนนี้ผมยืนตรงข้ามเด็กๆอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมอยู่ข้างเขา หลังจากที่ผมได้ฟังเขา ได้เสพสิ่งสิ่งที่เขาพูดถึงนะ แล้วก็เก็บมาคิด ว่าทำไมเด็กๆเขาถึงกล้าทำกันแบบนั้น แต่ว่าท้ายสุดแล้วเราก็รู้เออมันก็จริงเขานะ เรานี่จะไปยึดความรักชาติอยู่ที่เราคนเดียวไม่ได้ นี่นะครับ แล้วจะไปผูกขาดความรักชาติกันไม่ได้ นะครับเพราะประเทศนี้เป็นของคนทุกคน เรายืนคนละมองใช่ไหม เรายืนมองเป็นอยู่คนละที่คนละจุดมันก็มองไม่เหมือนกัน ใช่ไหม สมมติว่าคนหนึ่งยืนอยู่ตูดช้าง ใช่ไหมอีกคนหนึ่งยืนอยู่หัวช้าง ใช่ไหมเราก็จะมองเห็นคนอยู่ตูดก็จะเห็นหาง ส่วนคนอยู่หัวก็จะเห็นงา ใช่ไหมครับ จะให้คิดเหมือนกันก็คงลำบาก หลายคนก็ยืนอยู่คนละจุด แล้ววันนี้เด็กๆเขาก็ยืนในจุดของเด็กๆเขาก็มองมา ไอ้เราอยู่ในจุดของผู้ใหญ่เราก็มองไปผู้ใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือ ตรงกันกับเด็กก็คือบ้านเมืองเราไปไม่รอด บ้านเมืองเรากำลังมีปัญหา ผมก็จึงยอมรับ ในการเปลี่ยนแปลง นะครับ ผมก็ยอมรับว่าเออมันจริงหลังจากที่ฟังเหตุผลเขา สิ่งที่เขาพูดบรรยายมาเนี่ย